กกท กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ดึง ห้า สตาร์นักกีฬาร่วมชาเลนจ์สุดพิเศษ ในกิจกรรมเดินวิ่งรวมพลคนกีฬา วิ่งวิถีใหม่ใจกลางเมือง Sports Day Run Thailand Series สองพันยี่สิบสาม นำทัพโดยบัวขาว ลีซอ ปิยนุช ตะวัน และเอิญ นางฟ้านักวิ่ง ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย
ก็วันนี้ก็เป็นการงานแถลงข่าว Sport Day Run นะครับ Thailand Series สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็เป็นการวิ่งใจกลางเมือง ห้า สถานที่ เราจะเริ่มครั้งแรกก็คือวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นะฮะที่ณที่แห่งนี้นะครับ กุมภาพันธ์ณที่แห่งนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ว่าใครที่มีความสนใจในการออกกำลังกาย ใครที่อยากจะทดสอบว่าตัวเองเนี่ยยังไหวขนาดไหน ก็ขอเชิญชวนให้มาทดสอบกันที่นี่นะฮะครั้งแรกก็คือวันที่ สี่ กุมภาส่วนครั้งที่ สอง สาม สี่ ห้า ผมอาจจะจำวันที่ไม่ได้นะ ก็คือเดือนมีนาเมษาและเดือนพฤษภา ก็ลดหลั่นกันไป แต่เราก็จะมีเพื่อนๆนักกีฬาที่เป็นไอดอลของเราตั้งแต่มีน้องเอิญน้องตะวัน แล้วก็บัวขาว แล้วก็ลีซอ แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อแป้นที่เป็นนักวอลเลย์บอลนะครับนะฮะซึ่งนักกีฬาน้องๆนักกีฬาเหล่านี้ก็จะมาร่วมวิ่งกับเรา แต่ผมมั่นใจนะครับว่าอาจจะมีคนที่พวกเราเห็นแล้ว เออมันใช่เลยอะไรเนี้ยมาร่วมวิ่งกับเราเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ว่าพวกเราคนไทยจะทำอย่างไรเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยจะมีคนไทยออกกำลังกายให้ได้ค่าเฉลี่ยคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบสองถึงสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็เชื่อว่าถ้าพวกเราช่วยกันออกกำลังกาย ช่วยกันวิ่ง ช่วยกันเดิน ช่วยกันเต้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นแอโรบิกหรือเป็นบาร์สโลปเลยได้หมดครับ ขอให้เป็นการออกกำลังกายแต่วันนี้ที่เรามาประชาสัมพันธ์ก็คือเป็นการวิ่งใจกลางเมืองเท่านั้นเองนะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดเรายังมีเรื่องของ ซี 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 คือ Calorie Caloric อ่า Calorie Caloric อะไร
Calorie Credit
Calorie K Calorie
Calorie Credit.
อืม Challenge คือ ซี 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 ตัวนี้หมายความว่าเราสามารถโหลดเข้าแอปนะฮะและก็นำไปแลกเป็นแต้มได้ เมื่อมีแต้มแล้วนำไปแลกเป็นสิ่งของได้ ซึ่งผมคิดว่ามีคนร่วมกิจกรรมมากพอสมควรโดยเฉพาะเจ้าของ ซี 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 ก็คือวันนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้รับมอบหมายจากการรวมตัวของหลายๆกระทรวงนะฮะร่วมร่วมบูรณาการว่า ซี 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 เนี่ยมอบให้กับ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นคนรันเป็นผู้บริหารนะครับ แล้วก็เป็นหาเป็นผู้หาแนวร่วมในการที่จะมาร่วมกันออกกำลังกาย สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี ก็ขอเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆคนไทยทุกคนให้พวกเรามาร่วมกันออกกำลังกาย เพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง มีอายุที่ยืนยาวขึ้น แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับคุณหมอนะฮะ เมื่อเรามีร่างกายแข็งแรง เราก็ไม่ต้องไปเข้าโรงพยาบาล ไม่ต้องไปพบแพทย์ นั่นก็คือเป็นการเซฟงบประมาณให้กับประเทศไทยเรานะครับ